สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรานะ รายการของเราในรอบนี้ เราก็มากันแล้วเหมือนเดิมครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
<coughs> โอ้แชร์เสร็จแล้วแล้วก็มีคนมาถามหนึ่ง
มา เร็วถามอะไร กดแชร์ออกไปแซ่
มา18พรุ่งนี้ผลสัมภาษณ์เข้ามหาลัยประกาศผลหนูจะได้รับข่าวดีไหมคะ
ไพ่บอกดีครับมีเมตตามหานิยม
ฟลุก23การเงินจะดีไหมครับ ดีไหม
ยังไม่เป็นที่พอใจเลยครับเสียเหมือนเสียความรู้สึกกับการเงินรุนแรงช่วงนี้
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
ค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ เอาข้อเดียวเท่านั้นเพราะเปิดไพ่ใบเดียวนะคะ อย่าถามซ้อนคำถามมานะ ไพ่ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ ดูกันวันนี้นะคะครอบคลุม3วันค่ะ แปลกจังเลยออนต้องหลายเครื่อง ทำไมคือเลขหนึ่ง เชื่อได้ไหมเนี่ย
นะมาครับกดแชร์ออกไปแซ่ เร็วแน่ คนละ 9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
ซีแรน
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
นะ เข้ามากันได้นะครับนะ จะบอกอย่างหนึ่งดวงคนนะบางคนนะไม่ดูดวงเลย
แล้วยังไง
แล้ว เวลา ดวงอ่ะ โดนราหูเข้าอ่ะมันแก้ไม่ได้ เป็นจริงๆนะบางคนเป็นจริงเขาบอกว่า
อาจารย์เขาเห็นกับตาเจอกับตัวใช่ไหม
ใช่เขามาดูกับผมเสร็จแล้วไพ่ราหูมันขึ้นอ่ะผมก็เลยนั่งดูไปดูมา
หลายคนมากเลย
พอไพ่ราหูมันขึ้นแล้วมันก็เหมือนก็ไม่ได้แก้เพราะว่าปัญหามันมีไว้แก้มันไม่ได้มีไว้นี่ไว้ลำบาก
เออใช่บางทีเขาคิดเครียดเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เป็นไรไม่รู้เขาคิดเครียด ราหูขึ้นจริงๆเราบอกไปแก้นะ
อืม
ไหว้ราหู สัก กี่ครั้งดีคะอาจารย์ท็อป
ใน1 ปีก็ไหว้สักเดือนละครั้งก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเดือนปีนั้นเข้าราหูนะเอาพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดว่าไหว้เดือนหนึ่งสักครั้งก็ได้ถ้าเกิดว่ามันเข้าดวงมันเข้ามันจรเข้าจริงอ่ะเพราะว่าบางคนอ่ะไม่ ได้ใส่ใจเลยก็มี
แต่บางคนอยากจะไหว้ทุกพุธเลยก็ได้นะคะพุธกลางคืนเนี่ย เอาสมมติพุธกลางคืนสัปดาห์นี้
อืม
ไหว้ละ พุธกลางคืนสัปดาห์หน้าอยากจะไหว้อีกก็ไหว้ได้
อืม
ไม่มีใครห้ามนะคะไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
เอาทุกเดือนแบบว่าต้องเว้นไปแต่เดือนเดือนเดือนหนึ่งนะอย่างนี้นะ
อืม
อยากไหว้ทุกพุธก็ทุกพุธกลางคืนก็ไหว้ไปเลย
เหมือนก็มี
อยากไหว้แค่ไหนก็ไหว้นะคะยิ่งไหว้เยอะก็ยิ่งดี
เหมือนก็เคยมีคนมาถามพวกเรานะว่าอะไรรู้ไหม ว่า อาจารย์ดูดวงเนี่ยเดือน3 เดือนมาดูได้ทีหนึ่งเหรอบอกโอ๊ยใครบอกเธอ สูตรเป็นยังไงบอกงี้จริงๆมันดูได้ทุกวันนั่นแหละเอาพูดตรงๆเลย
ใช่ มีลูกศิษย์อาจารย์ลูกดวงเนี่ย ดูทุกวัน
อืม
มาละถึงเวลาทักมาละจะดูดวง
อืม อืม
นะคะก็มี
มาครับกดแชร์ออกไปครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ 9,999 แชร์เนี่ยท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราเนี่ย ท่านจะตอบให้นะครับคือเราตอบตามหน้าไพ่หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าไพ่เนี่ยมันตอบอะไรแล้วมันตอบได้ยังไงมันตอบแบบไหนบางทีบางคนเนี่ยเขาก็ว่าเฮ้ยมั่วไอ้งู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือคุณไม่ได้เข้าไปเรียนโหราศาสตร์แปลว่าคุณไม่ได้เรียนเข้าไปเรียนโหราศาสตร์คุณเลยพูดกบมาได้นะ อ่ะมากดแชร์แล้วใครถามว่าอะไรเข้ามา
แป้งฝุ่นแชร์แล้วค่ะขึ้นไหมคะขึ้นไหมขึ้น
อืม
แป้ง19เพิ่งทะเลาะกับแฟนจนเลิกกัน
อืม
ถ้าโทรไปง้อหรือยังง้ออยู่เขาจะกลับมาไหมคะ
ว่าจะกลับมาไว้ถ้าเงาะ ดีครับไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
ดีพูดกับเขาดีๆเขาก็กลับค่ะ
นะ
แตน จะได้คบเป็นแฟนกับคนที่ชอบไหมคะ แตนจะได้คบเป็นแฟนกับคนที่ชอบไหม
คือคุณต้องให้เขารู้ด้วยนะยังอ่ะมันเหมือนกับคุณต้องให้เขารู้ด้วยว่าคุณเขาชอบคุณหรือเปล่าหรือว่ายังไงคุณต้องคุยกันก่อน
ถ้าเกิดเขารู้แล้วอ่ะว่าชอบอ่ะ
ก็ค่อยว่ากัน แต่ไพ่มันไม่ดีเพราะว่าม
ให้ไม่ดียังไม่ได้คบค่ะ
ันยังไม่ได้คบกันเลยนะเอามาครับโดยท่านอาจารย์โอ
แป้งฝุ่นขอบคุณนะคะ
ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานของเราเนี่ย นะ
ร้อนมากเลยวันนี้อ๋อไม่ได้เปิดพัดลมเนี่ย ไฟมันมาเดี๋ยวไปเปิดพัดลมมา
หลายอย่างนะครับนะวันนี้อาจารย์โอเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต นะครับนะแม้กระทั่งเก้าอี้นี่ก็เป็นเก้าอี้ระดับผู้นำสูงสุดนะครับท่านอาจารย์โอ
อาจารย์โอ้เหนื่อยนะคะวันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเหนื่อยทุกวันอยู่แล้วล่ะ
เหนื่อยนะครับนะร้อน เพื่อผลงานระดับโลกนะครับนะ
มา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
โอ้
เร็ว เร็ว
<laughs> มันดังมากเลยว่ะเอาไหมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ ทำไมเขาไม่พูดสองหอมโม่อ่ะ
เอามาแล้วเนี่ยเอามา
โอ้ ไม่ได้จังหวะกันเลย แชร์แล้วหนึ่งพรุ่งนี้จะถูกหวยนิเคอิไหมครับ
น่าจะดีนะไพ่มันดีนะว่างั้นนะ
ให้ถูกค่ะถูกนะคะ
ไพ่ดูดีมีเมตตามหานิยมนะ โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ถ้าขึ้นไพ่นี้อาจารย์ก็เสี่ยงนะคะถ้าขึ้นไพ่อย่างนี้นะอาจารย์ก็เสี่ยงนะแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้เสี่ยงอะไรเลยเพราะว่า คือเราไม่ชอบความเสี่ยงนะ
มันลำบากเหลือเกินครับนะเพราะฉะนั้นอ่ะชีวิตมันก็ลำบากเลยจะไปเสี่ยงมากก็สุดท้ายมันก็เดี๋ยวมันก็เดือดร้อนนะนะ
คือชอบอะไรที่มัน
มันได้ชัวร์ๆนะ
ชัวร์ๆแชร์แล้วแจนกู้เงินไว้จะผ่านไหมคะ
เอา เดี๋ยวจะดูให้ว่าดอกร้อยละร้อยใช่ไหมผ่านครับดอกร้อยละร้อยครับผมนะร้อยละ90ประมาณเนี้ย นะ
เอ้ยอย่าไปขู่เขาสิ
<laughs> กู้เงินไพ่บอกเนี่ย
ผ่านค่ะได้นะคะ ได้เงิน
เมื่อวันก่อนผมเจอไอ้นี่แก๊งทวงหนี้นะอาจารย์โอก็เจอดอกเอาแม่ แดกเลยเลยนะ นะอาจารย์โอก็งงนี่มาจากไหนว่ากู้เงินนะ
ที่ว่าวางหูไปอะเหรอ
คือกวนไปทั่วเดี๋ยวนี้มันกวนไปทั่ว
แต่ว่าเขาไม่เห็นโทรมาอีกเลยนะ
ดอกร้อยละร้อยไม่รู้ไงไม่เล่นด้วยไงคือคนไหนคนที่จิตอ่อนน่ะจะดึงเข้าไปจริงครับเมื่อเช้าผมดูนั่งดูข่าว
อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่โทรมาอีก บล็อกเบอร์ไปแล้ว
ต้องรู้ไว้นะครับนะว่าดอกร้อยละร้อยมีอยู่ในโลกนะครับนะ
<laughs> อ้อน40เนื้อคู่มีลักษณะแบบไหนคะ
อันนี้ต้องมาดูแบบไพ่10ใบต้องมาเปิดเป็นการส่วนตัวครับถ้าจะดูลักษณะเนื้อคู่
<coughs> อันนี้ดูไพ่ใบเดียวนะจ๊ะ
ใบเดียวมันดูไม่ได้หมดนะครับนะดูได้ไหมก็ไม่หมดนะถ้าจะดูจริงๆอ่ะนะ
จริงๆเราไม่ค่อยรับดูว่าเนื้อคู่ลักษณะแบบไหนด้วยนะ
ก็ไม่ดูอยู่แล้วไง
ไม่ดูอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยถ้าเราไปฟิกตายตัวว่าเนื้อคู่ต้องมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แสดงว่า ถ้าเกิดคุณเจอคนที่มันไม่ใช่ลักษณะแบบนี้เข้ามาแล้วเขาก็รักคุณจริงๆอ่ะ ยอมให้คุณทุกอย่างอะแสนดีขนาดนี้คุณก็ไม่เอาเพราะคุณบอกว่า คุณจะบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์หมดเวลาแล้วเนี่ยนะตามนี้นะครับนะตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้ครับไปแล้วนะครับนะ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครู
ไปแล้วครับหมดเวลาแล้วครับนะ